สวัสดีค่ะนักเรียน บทเรียนออนไลน์ รายวิชาวสามศูนย์สองแปดหนึ่ง การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ อี พี สอง การออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยครูลัดดาวรรณ ศรีฉิม ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครไทย หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การออกแบบผลิตภัณฑ์ Product Design หลักการออกแบบ มาดูความหมายของการออกแบบนะคะ การออกแบบคือกิจกรรมการแก้ปัญหาเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายหรือจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ เป็นการกระทำของมนุษย์ด้วยจุดประสงค์ที่ต้องการแจ้งผลเป็นสิ่งใหม่ๆ มีทั้งที่ออกแบบเพื่อสร้างขึ้นใหม่ให้แตกต่างจากของเดิม หรือปรับปรุงตกแต่งของเดิม ความสำคัญของการออกแบบเป็นขั้นตอนเบื้องต้นที่จะทำให้กระบวนการในการผลิตสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ประสบผลสำเร็จในการตลาดและตรงตามเป้าหมาย การออกแบบผลิตภัณฑ์ Product Design คือการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ เพื่อนำมาใช้สอยในชีวิตประจำวัน โดยเน้นการผลิตจำนวนมากในรูปสินค้าเพื่อให้ผ่านไปยังผู้บริโภค โดยที่รูปแบบและคุณภาพของผลผลิตนั้น จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นปัจจัยสำคัญ ชักจูงให้ผู้บริโภคเกิดความสนใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์นั้น รูปลักษณ์และคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ รูปลักษณ์อธิบายถึงคุณสมบัติต่างๆของผลิตภัณฑ์ หรือลักษณะที่เด่นมองเห็นได้จากภายนอก ส่วนคุณประโยชน์คือการรับรู้ทางอารมณ์ เป็นความรู้สึกต่างๆที่เกิดจากการใช้ผลิตภัณฑ์ เช่นเกิดความสบายใจ เกิดความเร้าใจ เกิดความเชื่อมั่น เกิดความปลอดภัย การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ปรากฏอยู่ทั่วไป จะมีรูปทรงที่มีอิทธิพลต่อรูปลักษณ์งานออกแบบผลิตภัณฑ์ เกิดจากการความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ มีทั้งการออกแบบสร้างขึ้นมาใหม่ แตกต่างจากของเดิม หรือปรับปรุงตกแต่งจากของเดิม โดยมนุษย์ได้รับอิทธิพลจากรูปทรงต่างๆอยู่สองแหล่งคือ หนึ่ง รูปทรงจากธรรมชาติ เนื่องจากธรรมชาติมีความสำคัญและอยู่รายล้อมมนุษย์ ทั้งรูปทรงที่เป็นสิ่งมีชีวิต เช่น พืชสัตว์ต่างๆ และรูปทรงที่ไม่มีชีวิต เช่น กรวดหินดินทราย หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่น คลื่นลมแสงแดดฝนตกฟ้าร้อง โดยมนุษย์ได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งเหล่านี้ในแง่มุมที่แตกต่างกัน แล้วถ่ายทอดความคิดออกมาในรูปของผลิตภัณฑ์ ที่สามารถตอบสนองคุณประโยชน์ของการใช้สอยแก่มนุษย์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ รูปทรงที่สองคือรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอิทธิพลต่องานออกแบบผลิตภัณฑ์ อันที่จะก่อให้เกิดความแตกต่างกันของแต่ละกลุ่มชน เช่นอาคารบ้านเรือนสิ่งของเครื่องใช้ จะมีลักษณะเป็นสากล และเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป แบ่งตามวิธีการผลิตออกเป็นสองส่วน คือประเภทที่สร้างขึ้นด้วยมือหรือเครื่องมือพื้นฐาน มีลักษณะการใช้งานตามวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ของผู้ออกแบบ ไม่ซ้ำแบบกัน ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นรูปทรงที่เหมือนกับการผลิตออกมาในในรูปแบบจำนวนมาก จะมีแม่พิมพ์เดียวกัน ใช้วัสดุอย่างเดียวกัน ทั้งที่เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป สามารถใช้ประโยชน์โดยตรงและเป็นชิ้นส่วน คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่ดี ต้องมีความแปลกใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ซ้ำซาก มีการนำเสนอความคิดใหม่ในด้านต่างๆ สามารถนำไปใช้สอยจากรูปแบบที่ใหม่หรืออื่นๆที่เหมาะสมกับความต้องการของตลาด มีที่มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประวัติที่มาหรือเล่าเรื่อง เป็นต้นกำเนิดของความคิดรวบยอดของการออกแบบ ระยะเวลาเหมาะสม การนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดนั้น ความเหมาะสมของระยะเวลามีความจำเป็น และมีความต้องการของผู้บริโภคเป็นส่วนใหญ่ ราคาพอควร เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาขายเหมาะสมกับกำลังซื้อของผู้บริโภค มีข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารต้องเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้าใจและผู้บริโภคมีความต้องการนำไปใช้ประโยชน์ และมีวิธีการใช้งานอย่างมีภาพลักษณ์ที่ดี แก่องค์กรและผลิตภัณฑ์นั้น เป็นที่ยอมรับผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องมีความแข็งแรง ทนทานต่อสภาพการใช้งาน หรือมีอายุการใช้งานที่เหมาะสมกับลักษณะของผลิตภัณฑ์และราคาที่จำหน่าย ประโยชน์ของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ควรมีการปรับปรุงภาพลักษณ์ขององค์กรให้เกิดความแตกต่างอย่างเห็นชัดเจน จากคู่แข่งสะดุดตาและง่ายต่อการจดจำ สร้างเอกลักษณ์สินค้าให้เกิดสัมผัสและการรับรู้ที่ดีต่อองค์กรผ่านการใช้รูปผลิตภัณฑ์ รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์จะเป็นการสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาผลิตภัณฑ์เดิมให้เกิดประโยชน์ใช้สอยที่ดี ทั้งทางกายภาพและจิตใจ เพิ่มคุณค่าผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อนำไปสู่การเพิ่มเติมราคาสินค้า ลดต้นทุนเพิ่มกำไร การออกแบบผลิตง่ายลดขั้นตอนการเลือกใช้วัสดุและขยายตลาดสินค้า เช่นสร้างผลิตภัณฑ์ที่สนองประโยชน์ใช้สอย สร้างความต้องการใหม่ สร้างตลาดกลุ่มเป้าหมายที่มีการสื่อสารกันได้โดยถูกต้องและชัดเจน ค่ะ อี พี สอง วันนี้นะคะ การออกแบบผลิตภัณฑ์จะมีไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ